ออนไลน์ หันกลับมาอีกทีแบบ ไฟปิดซะละ
ไป
เอา บอก เวรกรรมเอ้ยเอาของออกจากมือไม่ทันสายฟ้าฟาดใส่เลย
ตกไปตายนะ
ใช่ตกไปคือตาย
นอน
หนอน
ฮะ กลับมามิก
วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้
เฮ้ย
มิกตายแล้ววิ่ง
เหี้ยใครปิดประตูวะ เสียงกำปั้นโคตรแหลกเลย
ไม่เอา เอาละ สอง ออน เฮ้ย หมามาแล้ว
ยอด นอนทะเลทรายเมื่อกี้
เออ
มันตายยังวะ
หมามาแล้วอ่ะวิ่งวิ่ง โดนหนอนกลืนแล้วแน่ๆเลย อะ
ได้ไหม
ดูฉากขายกำ
เอ้า โอเค
โอเค
ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไหนลองไปดูหน่อย
คนขายไม่ใช่มนุษย์
ร้อยสี่
ฮะ
เราต้องหาให้ได้อะ โอ้ป่าเลย
เป็นป่าวะ
เปล่า
ใช่ป่า
ไอ้เหี้ย Slender Man
ระวังตัวไว้อะ
เลเวลสี่
เดี๋ยวมันขอความยุติธรรมสีส้ม
จริง เดี๋ยวเขาดื่มมหาสมุทรด้วย
<laughs>
มหาสมุทรอันลึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดมาเจอเลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบแล้วเราโดดทัน
อะไรวะอะไรวะ
หนอนหนอน
อะไรอ่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เกือบแล้วเมื่อกี้เราโดดทันมันจะงับเราเร็ว
เดมระวังระวัง เดม เดม มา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 
วิ่งไม่ได้
เดียวเดียว เข้ามาเข้ามา
เกือบไปแล้ว
ได้อะไรมาไหม
เห็นยักษ์
ไปสิ
ทางออก โอ้โห
ไม่จิบถังเลยเด้อ
เดี๋ยวเสียงแบบนี้
อะไรกันบอก ดีด้วย ไอ้เหี้ย
โคตรน่ากลัวเลยแมงมุมเอ้ย
เออจริง นึกว่าจะไม่ทันแล้ว
ลองขายทั้งหมดไหม
มันวันดีนะ เออขายขายไตด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไป ลองขายศพดูดีกว่าน่าสนใจ
คือมึงจะโดดลงไปเลยเหรอ
ย่า อ้าวลืมอ้าว
เอามันเป็นหลุมดำ
อ้าวลืมไปมีน้ำ โอ้ขาดอีกสี่บาท
มี มีก็จมน้ำตายเหรอ
ขาดอีกสี่บาท
ไอ้เหี้ย เสียงงั้น โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวตอนสกินวอล์กเกอร์ปะเนี่ย แล้วมิกไปไหนอะจมน้ำเหรอ
เออ
อะไร
ปีศาจ
ไหนอ่ะ
มันมันมาทางที่เราผ่านไปอ่ะ
ตัวเป็นไง
ตัวเบิ่มเบิ่มสีดำดำ เหมือนมีกล้ามอ่ะ
ตัวอะไรวะ
อยากรู้เลยปะกูตกท่อตายปะ
โอ้โห
เราจะกลับยังไงดี
มันวิ่งผ่านไปทางนั้นอ่ะ พวก
ว่า
กำตาย
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ เห็นเดมบอกตัวดำๆอะมันมีกล้าม
แน่ใจนะไปหา
เออ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่รู้เดมบอกเดมเห็น
เราเห็นแวบๆเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มั่นใจแต่ว่าเรามั่นใจว่ามี
กูก็ไม่เห็น
โอเคกูเชื่อมึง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 
เฮ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
วิ่ง
เหี้ยอะไรอ่ะ
skinwalker ไอ้เหี้ย skinwalker
กูไม่เห็น
มันคือ skinwalker ไอ้สัตว์
เหรอ บ้า
เราไม่ตาย
กินวอลเกอร์เหรอ
เออมันคือ skinwalker เมื่อกี้
เออกลัวเลยเว้ย อย่านะ วิ่ง ออกมาเออ อ้าว มีคนจมน้ำตายสองคนเลยเหรอ
เดมต้องหาเงินเพิ่มกว่านี้นะ
ไม่พออันนี้ต้องหาเพิ่มเดี๋ยวอย่าบอกนะตายกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องละไม่ต้องละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวว่าต้องหาจริงวะ มันยังไม่ถึงเป้าเลยอ่ะ
เอาตายหมดแล้วเหรอ
อืม
มิกโดนอะไรตายวะ
ตกตายดิ
กลับบ้าน
จมน้ำ ต่อหน้าต่อตาเลย
<laughs> ยินดีต้อนรับ รีบเกิน
แล้วของคือของหายหรือเปล่า
เหี้ยกูตีจักรยาน
อ้าวของหายไปชิ้นหนึ่ง
ใครถือไปด้วยเมื่อกี้
ถือไปแล้วลงไปตายด้วย งานงอก
ถือไปหาแม่มึงอะ
ได้อะ
เอาก็ขายเหล็กนั่นได้ไง
ก็ขายเหล็กได้แต่ยอดมันไม่ถึงไงยังไงก็ตาย
ก็ขายไง
แล้วจะขายทำไม
ก็กูอยากขาย เอาตู้ไปขาย
อะไรวะเนี่ ย
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
ลบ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 
ลบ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 
Welcome to our disciplinary process.
พูดเล่นทำเล่นด้วยซ้ำ
อ้าว
ได้ยิน
อยากจะบอกว่าทางนี้มันมีไอ้ทางออกไปแต่ว่ามันล็อกต้องใช้กุญแจเว้ย ถ้ามึงอยากออกมันต้องออกทางประตูใหญ่
สลามา
แต่มันมีสลามมาดักกูอยู่ ไอ้เชี่ยมีทั้งแมงมุมมีทั้งสลามอะไรวะเนี่ย
โคตรฝันร้ายเลย เออใครเวลาเท่าไหร่ละ เอา เรียบร้อย จบเกม
อ่าห้าโมงเย็น
อือหือเสียงแมงมุม
ถึงจะได้รีบกลับมาเลย
เดมโดนแคมป์แล้วตอนเนี้ย
ใช่
เหรอ
โดนโดนสลามแคมป์
แล้วมิก มิกอยู่ไหนอ่ะ
เดมรอจุกเดิม
เราอยากได้ไฟฉายอะ เอาละ
ตอนเข้ามาเรื่องกันแล้วเนี่ย
เราคิดว่าเราตายน่าจะดีกว่านะ
ด้าน อะไรก็พอก่อนไหมเริ่มเมื่อยแล้วนะ
โอเค
โอเคพอก่อน
ดูภาพภาพมันแหลกแล้วมันโคตรมึนเลย
ไม่ใช่สาว เออเดี๋ยว นั่นแหละ
เดฟอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮียตกใจว่ะ
<laughs>
เงินไปมากสุดได้ประมาณแปดร้อยยี่สิบเก้า มี object อยู่สิบสามชิ้น
ทางนี้มีของอยู่มั้ง
อ่า
จะส่องไฟให้ไหมฮะ
มีถังกระสี
เราไม่เห็นว่ามีสัตว์ประหลาดอะไรอยู่ใกล้ๆเลยโอเคเราเห็นแล้วมันไม่ได้ตามมา
โอเค
มันอยู่ตรงนั้นนะเดม
อ้อยโอเคเราไม่ตาย
มันปืนมันไม่ได้ส่องโดนเดมอ่ะแต่เดมโดนยิงด้วยเหรอ
เปล่ามันส่องโดนเราทีหลังอะ อ้าวหมา
เอ้ยหรือว่าหมามันมา
หมามา
เดม
อ่ามีคนโดนเลย
ไอพี่มันอยู่นี่
ถ้าไม่ตีให้กู
ทุกคนหมา
ฟิวแม่งฆ่ากูประตูหนีกูตายแม่ง
ไหนอะไร
<laughs>
เอามาให้กูมาเอามาให้กูมา
หมามันมาแล้ว
ไหล
โอ้ย
ไปดิรีบขึ้นไปดิ
ฮะ ทำไมมันขึ้นว่าได้ศพอ๋อโอเคเห็นละ
แมงมุม
แมงมุมจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เปล่าห้องเนี้ย
อะไร
ไอ้เหี้ย
วิ่ง เจออะไร
แต่
ไม่ใช่ทางนี้
แต่ว่าของว่าของมันยังไม่ตรงเป้าเลยนะ
เจออะไร
ไปทางนี้ไปไปอยู่
เออ
ไม่รู้อ่ะวิ่ง
ทางหนีไฟนะทางหนีไฟ
ไฟ
เข้าทางหนีไฟไหมเข้าทางหนีไฟไหมล่ะ
อ่ะ
เนี่ยของไม่พอเนี่ย
ว้า
อีเซนกรีดไม่ไม่ไม่
แต่มันอยู่มันอยู่แถวข้างบนไม่ใช่เหรอ
กรีดเอ็มกรีดเหรอ
ไม่รู้ คิด
ตายแล้ว
ว่าใช่
อ่ะนะ
ขอพูดเลยนะว่าเรางี่เง่ามาที่วิ่งเข้าใส่หามันเอง
พี่
<laughs> มันเคยได้ยินครั้งแรกนี่แหละ
แฟน
โอเคโอเคโอเค
เอามาเอามา
โอ้ยเหี้ย
โทษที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 
กี่รอบเลยกี่รอบเลย
กลัวมันกลัวมันกลัว เฮ้ย
กินวอลเกอร์
เฮ้ยเฮ้ย ไม่กี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย
กลับก่อน
อีกด้านหนึ่งเงียบจังอะ
เลยเว้ย เห็นมึงแบบไม่ไม่มีการกรีดร้องอะไรออกมาเลยอะกูก็นึกว่ามึงแบบตายไปแล้ว
อ๋อ คืออะไรอ่ะอ๋อ
เอาไหมซื้อเกินมาหนึ่งอันอะ
โอเคอันนี้น่าสนใจขึ้นหน่อย
มาดิ ให้คุ้ม
ตานี้จมน้ำโง่โง่โง่จริงไม่ได้ว่าคำพูดจากตาที่แล้วจะมาถึงตานี้นะ
มืดกันจัง
ขอพูดนะว่าเราตายโง่ เอา เรียบร้อย
โอ้โห
ไม่เหลือใคร
ตายกันหมดแล้ว
เอก
เออ
คือเราคิดว่าไอ้เงินส่วนใหญ่นี่มาจากไอ้ตรง กองพึ่งมั้ง เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เป็นไงบีบแต่เล่น
เกิดมาเจอเลยเหรอ
บีบแต่เล่นรักหนาไง
เอา เอาเงียบเงียบปะ
อ่านข้อความเมื่อกี้ไม่ทันวะ มันบอกว่าบริษัทต้องการจะลดขนาดอะไรไม่รู้อะ
เอา
ตาย
อ้าว
ตาย
สุดท้ายครั้งนี้เราโดนไล่ออกใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อย
ใช่ไหม ขนาดขนาดนี้ต้องโดนแล้วมั้ง
เอา
โอ้โหโดนลดเงินสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเออ
เออไปขายของครั้งสุดท้ายกัน
ไป
อ๋อ ไม่ได้ครับ
เข้าดาวปีใหม่
เขาคงรำคาญเราแหละ
เราทำไมเนี่ย
ลองเสียสละตัวเองดูสิ
Your hard work is invaluable to the company.
<laughs>
<laughs> กดเลย ห้าครั้ง รวดเดียวเลย <laughs>
เรียบร้อย
เฮ้ย Among Us
ยอมเลย
<laughs> ก็เราเป็น impostor พี่
กลับบ้านยังไงวะ
อยากรู้เหมือนกัน วิ่งไปแล้วมั้ง
ใครชนกูเมื่อกี้ตกเลย
อ้าว เอ้ย
มันเป็นดุ้นเลยเดิม
นั่นไฟนะกำ
ตก
นั่นไฟที่นี่อ่ะ
อะไรอ่ะใครทำอะไร
คืนไม่ได้ด้วยนะเอามาเลยเอากลับไปที่ยานเลย เวทกลับเอ้
เดี๋ยวเขาดูมิกก่อนแล้วกัน
ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่าตั้ง
อะไรอะไร
เนี่ย
อะไร
จิ้งจกเหรอ
มันมีรูแดงๆไม่รู้ว่าคืออะไร
นี่กะ
จิ้งจกยักษ์
นิกตายยัง ลืมลืมปิดไหม
ไม่ใช่เขา
ใช่กับเฮียแล้ว เอ้า
เอา
หรือว่าใช่วะ
เขาไม่ใช่ไมค์เขาปิดอยู่ตลอดเวลาเขาไม่ไมค์ในเกมเขาไม่ได้เปิดเลยดิ
เอ็มเหรอ
แต่มันสะท้อนจากไมค์เดม
อ๋อ อยู่หมาก็เดินมาหากู
อยู่กูก็ตายที่
โดนหมาพุ่งชนตายเลยเหี้ย
ไม่เป็นไร
แล้ว แล้วก็มันก็โดนทิ้งเงี้ย
<laughs>
แล้วมันยืนมองกับหมาเลยยานบินไปแล้ว
อยู่เป็นเพื่อนหมาเลย
แล้วกูโดนทิ้งเลยไง ดึงไฟอีก
นั่นแหละนั่นแหละมันคือไฟพลังงาน
ทำไมเสียงเดมเป็นอย่างนั้นวะเดม มันใช่เสียงเดมหรือเปล่าเสียงแอดแอดอะ
โอเค ดีแท้ น่าจะต้องออกเกมเข้าใหม่นะเนี่ย
ตอนนี้เดมเหมือนมีปัญหาเรื่องเสียงอะเสียงเดมเป็นอะไรไม่รู้อะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ประสาทกบ
<laughs> ตอนนี้เดมเป็นกบไปแล้วอะ
ให้อะไรให้กับกบ
แหล่งพลังงาน
สตอง แต่ของน้อยนะไม่มีผีแต่ของน้อย
<laughs>
เวทกรรม
ออนแอดออนแอด
ตาย
เดี๋ยวกลายเป็นกบแล้ว
กบ
<laughs> อบอบ เต็มเต็มเกียร์ลง
ได้
ปกติ
อ่าเนี่ย <laughs> ถ้าเขา อ่าถ้าถ้าอยากกลับให้หมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศารัวๆแต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่มี อาฟางวิ่งเข้าไปหาหน่อย
พวกเองก็หาความรู้เรื่อง teleporter กันจ้า
เพราะข้างในมันไม่มีอะไรอ่ะดูหน้าจอกันอยู่อ่ะ
จะไปจะไปก็ไปไม่ทันแล้วไง
มันก็บอกหน่อยก็ได้ <laughs> กูปล่อยให้กลัวอยู่ได้
กูก็นึกว่าพวกมึงกูก็นึกว่าพวกมึงมีกันสามคนกูก็นึกว่าพวกมึงจะไปกันได้ไง
ไม่ได้เอาของอะไรที่ช่วยอะไรไปเลยนะ
มาที่แบบฟิลอะไร กูได้ยินแต่คำว่าแบบเด้งเด้งไอ้ teleport เนี่ย <laughs> กูได้ยินแต่คำ
เออ
<laughs> ไอ้มันเป็น
ให้กูไม่กลัวได้ไงวะ
มันเป็นวิธีช่วยนะแบบถ้าเจอสัตว์ประหลาดมาก็จะได้
จริง
warp ขึ้นยานมาได้ไงโดยที่แบบ อ่าไม่ต้องอยู่รอนานอะไรเลยอะแต่เหมือนว่าไอ้นี่มันจะเอาไปส่งคนมากกว่ารับคนขึ้นมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมึงสามคนไหวกันหรือเปล่า กูเลยปล่อยพวกมึงไป
ทดลองสาแก่ใจมึงเนี่ย
เออโคตรมันเลยอะทดลองอะ
โอ้
cooldown สามสิบวิมิกไปยืนรอเลยสองหนึ่งกดเลย <laughs>
ฮะเป็นไรมิก
เอ้าไปเดี๋ยวตัวของไม่มี
ตกใจหมด
เฮ้ยเดมเดมเดมเอาเอา
มันรออีกหนึ่งร้อยวิอะรอไปก่อนเด้อ
เอ้ย ใครก็ได้อะ
ไม่ไปละ
มาอีกคนนึงอะมาหยิบไอ้รังผึ้งหน่อย
ไม่เป็นไรหนึ่งนาทีก็ประมาณสัก ห้าห้าโมงไง
อ๋อแต่พึ่งเหรอ
อยากลองดูไง ใครมาหยิบมาเตรียมมาเตรียมหยิบรังผึ้งตอนที่มันตอนที่เราหนีมันหน่อย
เดี๋ยวจะทำอะไรเลย
เตรียมหยิบเฉยๆนะ ส่วนเราจะหนีมัน
โคตรเท่อะ
ครับ
ทำไมอยู่ตรง
โคตรเท่
เอ่อ คือ
รู้สึกเสียโออ่ะ
คือ
เสียโอม
ใครเอ่อช่วยช่วยเตรียมมาหยิบรังผึ้งให้หน่อย
มิกมิก
แบบว่าตอนที่เราแบบว่าวิ่งหนีมันอะ
มิกมิกตอบไหมน่ะเขาอยากรู้เป็นไงวะ
อ๋อ
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม สามอ่า
อุ้ยพึ่งสายฟ้า
โคตรน่ากลัวเลย
ว้ายอย่ามาเข้ามา
กูไม่ไปกูไม่ไป
มันมีสเปรย์กำจัดผึ้งวะ
กูไม่ไรกูไม่ไรเหรอ
ไม่นะครับ
<laughs>
อ้า
พี่กูกูไม่ไรกูไม่ไร กูไม่ไร
บล็อกยังเปิดอยู่อะ <laughs> อ๋อแล้วแล้ว
ห้องมัน
แล้วรังผึ้งไปหมดแล้วเหรอ
อยู่กับกู
มึงไปเอามึงไปเอาพ่อมาไอ้เหี้ย ผิดทาง
อุ้ยรังผึ้งร้อย
เทมตาย
ร้อยยี่สิบสอง ไอ้ยแล้วกำปั้นอ่ะ
โคตรเพลงอะ
พ่อมันมาได้ไงเนี่ย
กำบ้านกำบ้านอยู่ไหนนะ
กำมันตายแล้วเนี่ยก็ตรงเนี้ย
ตายเหรอ
แล้วเดมอ่ะ
เอาเดี๋ยวมา
เดมวิ่งออกไปตายข้างนอกเหรอ เออใช่เดม
เอา
<laughs> เดมตายอยู่ข้างนอกก็ไปเก็บศพเดมมาดิ
มึงไปขโมยพ่อมาทำไมเนี่ย
<laughs> ก็เดมบอกให้กูขโมยพ่อ
<laughs>
มันเอาถึงตายเลยอ่ะ พึ่งสายฟ้า
กลับมาบ้านเออ
มึงสรุปไม่สำไม่ได้สำรวจที่อะไรเลย
เนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
ทำพ่อมันโกรธ
คนบ้านตายไอ้เหี้ย
เสียงผึ้ง
โอ้เสียสายฟ้า
เสียงผึ้งโคตรน่ากลัวเลยอะนั่นน่ะ
ไอ้ ออกยานเลยดีกว่าอย่างนี้อย่าอยู่เลย
โอ้โห
เมื่อกี้เกิดได้ตายกันทั้งกองนะ
<laughs> ไม่น่าเลย
มันถามพ่อมันมา
ไม่ไม่น่าเลย
โอ้มิกเสียดายว่ะมันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
มัน
Boombox แบบ มันเปิดเพลงอื่นไม่ได้อ่ะ
เออ
หรือมันต้องเป็น mod หรือเปล่าอ่ะ
ไปเอาพ่อมันมา
<laughs>
ตอนพี่บอกกูผิดอะไรกูผิดอะไรเอ้ย
ไม่น่ากลัว
มึงอยากพูดคำนั้นแล้วเปิดบุ๊กบล็อกไปด้วย
อะไร
โอเคเท่านี้ก็ได้ตามที่เป้าหมายแล้ว
รวมพ่อด้วยก็โคตรแพง
จริง
จะออกไปหาเพิ่มไหมหรือ
จริง
ขายพ่อเลย
ว่าจะพอแค่นี้เหรอ
มี mod custom music ได้อะ
อ้าว
ออกไป โหลดก่อนไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเราแบบไอ้ตายเพราะโควต้าสักรอบก่อน
ไม่มัน save มันจะ save
เอา save เหรออ่าเราถาม
อ๋อ
ใช่มัน
คนอื่นดู
อะไร
ได้หมด
อ่ะไปดิ
เอ้ยพ่อมัน
อ่ะก็บ้านเนี่ย อ่ะ พ่อไปเลย
เนี่ยพ่อมันอยู่เนี่ย
เสียงเฉย
อ๋อมันจะไปให้เองเลย
ๆนี่ อ๋อโอเคไป
อ่ะไปลง mod กัน
เซฟก่อน
ขอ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 บใจคนดูที่มาดูคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบเว้ย แค่นี้ล่ะ Goodbye.